สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมในแผน 4-2-2-2 นั่นเองนะครับซึ่งแผนนี้บอกเลยว่าโอ้โหสุดๆเลยครับเป็นแผนหนึ่งที่ทุกคน เล่นนะครับแล้วก็เป็นแผนหนึ่งที่ทุกคนยอดฮิตมากๆครับที่แบบเล่นแล้วเข้ามือมากๆนะครับแนะนำนะครับแผน 4-2-2 ที่เพิ่งกลับมาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับถ้าใครที่ยังไม่เซฟไว้แนะนำให้เซฟแผนนี้ไว้เลยโอเคนะครับ วิธีการหาแผนครับแผนนี้ผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนั่นเองครับโอเคถ้าใครอยากได้ผมจะแนะนำอีกทีนะครับ แผนแรกก็คือแผนโมนาโกนะครับของ AS โมนาโกนะครับรหัสแผน 174 นะครับ แล้วก็อีกแผนหนึ่งนะครับก็แผน 176 นะครับรหัสแผน 176 ก็คือแผนของปารีส แซงแชงแมงนั่นเองครับแล้วก็อีกแผนหนึ่งนะครับ รหัสแผน 2114 นะครับอันนี้ทีมนี้นะครับ 2114 โอเคทีมสุดท้ายนะครับก็รหัสแผน 3118 นะครับสัปดาห์นี้แผน 4-2-2 ก็จะมีอยู่ 4 ทีมด้วยกันนะครับส่วนตัวผมเล่นทั้ง 4 ทีมแล้ว ผมเล่นทีมนี้เข้ามือครับก็คือแผนของปารีสแซงแชงแมงนั่นเองนะครับรหัสแผน 176 โอเคผมจะแนะนำแผนนี้ก็แล้วกันนะครับ บางคนถามว่าทำไมแผนเดียวกัน แต่การเล่นหรือการวิ่งไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะแนะนำนั่นเองนะครับโอเคไปดูแผนปารีสนะครับเผื่อใครอยาก เล่นนะครับรหัสแผน 176กดไปที่ตาสโมสรครับ ที่ Best Team Setting นะครับแล้วก็ไปที่ Best Team โอเคนะครับแล้วก็ไปที่1 1คือทวีปยุโรปนะครับผมก็ไป7นะครับ7ก็คือลีกเอิงฝรั่งเศสตรงนี้นะครับลีกที่7ผมก็ไป แล้วก็ให้เลือกที่ทีมที่6ก็คือทีมปารีสตรงนี้นะครับ PSG ปารีสแซงแชงแมงนั่นเองนะครับรหัสแผน 176 กดดันไปแบ็กกลับ เล่น ทั้ง 4 แผนทั้ง 4 ทีมแล้วผมเล่นปารีสเข้ามือครับผมก็เลยมาแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นปารีสนะครับส่วนเทคนิค ทีมของปารีสนะครับก็แนะนำเทคนิค possession game แล้วก็เอาไว้โอ้โหสุดจัดเลยนั่นเองนะครับโอเคไปดูแนวทางการจัดทีมนะครับสัปดาห์นี้นักเตะฟอร์ม B เยอะแยะมากมายนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นก็แนะนำให้เป็นนักเตะฟอร์ม B ฟอร์ม A จะ สุดๆเลยนั่นเองครับการวิ่งหาช่องการเล่นเกมรับโอ้โหสุดจัดนะครับถ้านักเตะฟอร์ม B แล้วก็ฟอร์ม A โอเคตำแหน่งผู้รักษาประตูตรงนี้ แล้วแต่ใครจะ ชอบนะครับ แต่ใครจะชอบอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมก็จะมาดูค่าพลังพวกนี้นะครับนี่ GK Awareness นะครับก็ให้ 85 ขึ้น GK Catching 85 ขึ้นจะโคตรดีแล้วครับGK Parrying นะครับนี่เห็นไหมครับ 85 ขึ้นจะดีเลย อันนี้ GK Reflex ถ้ามัน 90 ขึ้นจะโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยานั่นเองครับ แล้วก็ GK Reach 90 หรือ 85 ขึ้นจะโอเคครับ ตำแหน่ง ค่าพลังของผู้รักษาประตูพวกนี้ให้มัน 85 จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนักเตะหรือผู้รักษาประตูที่มีส่วนสูงหน่อย มันก็จะมี jumping ที่น้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้ามัน 80 ขึ้นจะโอเคครับสำหรับผู้รักษาประตูตัวสูง แต่ถ้าเป็นผู้รักษาประตูตัวเตี้ยนะครับ ก็แนะนำให้เป็น 90 สีเขียวเข้มจะโอเคเลยนะครับ ส่วนสกิลนะครับให้มี GK Low Punch จะโอเคเลย แต่ถ้าหากไม่มี GK Low Punch ก็ให้มีสกิล GK Long Throw คือสกิลขว้างไกลนั่นเองครับ แล้วก็ให้มีสกิลเปิดบอลหน่อยนะ สกิล weighted pass หรือ lofted pass ตัวนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ weighted pass ก็คือส่งบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำ low lofted pass ก็คือส่งบอลแบบพุ่งๆนั่นเองนะครับ หรือจะมีใส่ through passing ก็ได้นะ แต่ผมว่าสกิล weighted pass ก็ low lofted pass มันสำคัญกว่านั่นเองครับ เพราะว่าเราก็ใช้ผู้รักษาประตูเปิดบอลอยู่แล้วเผื่อคืนหลังให้ผู้รักษาประตูเรามันก็จะเปิดบอลแม่นนะครับ เราก็ จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ ส่วนกองหลังนะครับ แนะนำเลยมาดูสกิลของมาร์คินยอสหรือค่าพลังของมาควินยอสก็ได้นะครับ เราจะใช้บิวอัพ คู่กับเดสก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ดีแนะนำบิวอัพตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เข้าปะทะบอลมั่วครับ เพราะว่าสายบิวอัพมันจะซ้อนเพื่อนได้ดีนั่นเองนะครับ หรือใครจะใช้บิวอัพคู่ก็ได้นะ หรือจะใช้บิวอัพคู่เดสหรือคู่ extra front man ก็ได้นะครับ มันจะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ในภาคนี้นะครับ แนะนำเลยเซนเตอร์แบ็กแนะนำให้มีความเร็วหน่อย ดูยังไงว่านักเตะมีความเร็วนะครับ กองหลังให้มัน speed เนี่ย 70 ขึ้นจะโอเคนะครับ มันจะเล่นง่ายนะครับ 70 ขึ้น speed 70 ขึ้นจะโอเคนะครับ ส่วนค่าพลังเกมรับนะครับ แนะนำเลยครับเนี่ย ทุกอย่างนี้ให้มัน 90 สีเขียวเข้มจะโอเคนะครับ โดยเฉพาะค่าพลังตัวนี้ครับนี่ค่าพลัง Defensive Engagement ให้มัน 90 สีเขียวเข้มจะดีเลยครับ แนะนำเลย ถ้าหาก ค่าพลังตัวนี้น้อย หลุดตำแหน่งได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นการเป็นค่าพลังที่ถือว่านักเตะมีเยอะๆ มันจะซ้อนเพื่อนได้ดีนะครับ แล้วก็ค่าพลัง Defensive Awareness นะครับก็คือการเล่นเกมรับเนี่ยให้มัน 90 สีเขียวเข้มขึ้นจะโอเคแล้วครับ ตัวนี้ Tackling กับ Aggression ให้มัน 85 ขึ้นก็จะโอเคนะ แต่ถ้า Tackling เยอะๆ ก็จะเข้าปะทะบอลได้ดีนั่นเองนะครับ ส่วน Jumping ครับ แนะนำเลยถ้าหากกองหลังตัวเตี้ย แนะนำ jumping 90 สีเขียวเข้มจะโอเค แต่ถ้ากองหลังตัวสูงอยู่ก็ให้เป็น 85 จะโอเคนะครับ 85 ขึ้นจะโอเคเลย เพราะว่ากองหลังมันได้โหม่งอยู่แล้วนั่นเองครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ physical contact นะครับ 80 สีเขียวเข้มหรือ 90 สีเขียวเข้มจะโอเคเลยนะครับ balance 70 ขึ้นจะเล่นง่ายครับเนี่ยเห็นไหมครับของมาคินยอสตัวเตี้ยก็จริงแต่เล่นง่ายนะครับ ส่วน skill นะครับ skill ให้มีเลยครับ skill เปิดบอล weighted pass low lofted pass ตรงนี้ห้ามขาดเลยนะครับ ส่วน skill เกมรับนะครับ man marking interception blocker 3พี่น้องการเล่นเกมรับอันนี้ก็ห้ามขาดเหมือนกันนะครับ ถ้าตัวไหนขาดก็แนะนำเพิ่มไปเลยนะครับ โอเค ส่วน skill โหม่ง heading ต้องมีครับ มี heading ไม่พอนะ ต้องมี aerial superiority เพราะว่ามันจะเป็น skill ช่วยในการโหม่ง ถ้าดูว่าheading ของนักเตะมัน 80 ถ้ามี skill aerial superiority มันก็จะเพิ่มเป็น 10 แต้มก็เป็น 90เลยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับ back four เลย หรือทุกตัวเลยครับ ให้มี skill fighting spirit จะโอเคมากๆนะครับ เพราะว่า skill นี้มันจะช่วยให้ stamina ของนักเตะลดลงช้า หรือถ้าสมมติว่า stamina หมดมันก็จะเล่นตามมาตรฐานเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้มาดูเลย skill ตึงๆของมาคินยอสนั่นเอง ถ้าใครจะเลือกกองหลังนะ โอเค ต่อไปแบ็คขวาและแบ็คซ้ายใครจะใช้สายattacking ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ defensive ก็ได้สายเกมรับก็ได้ แต่ส่วนตัวผมนะผมชอบเกมบุกไง ผมจะชอบใช้สายตัวนี้นะครับ สาย attacking fullback นั่นเองนะครับ ให้เปิดบอลดีๆก็ได้ หรือถ้าใครเน้นเจาะตรงกลางก็แนะนำให้เป็นสาย defensive ไปเลยนะครับ ก็คือสายเกมรับไปเลยนั่นเอง โอเค ส่วนกองกลาง กองกลางนะครับ แนะนำเลยครับ เราจะใช้ box to box คู่ก็ได้นะเพราะว่าบางคนถามว่าถ้าเราใช้ box to box คู่ มันจะไม่หลุดตำแหน่ง หรืออันนี้มีคำถามนะครับ ถ้า box to box คู่นะครับ ตัวหนึ่งเติม ตัวหนึ่งมันจะเล่นเกมรับครับ ตัวหนึ่งจะไม่เติมนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเติมคู่ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่ว่ามันจะเติมคู่นะครับ ถ้าตัวหนึ่งเติม ตัวหนึ่งจะเล่นเกมรับครับนี่จะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าใครแบบอยากได้เกมรับจ๋าๆก็แนะนำให้เป็นสาย anchorman แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบให้มันบุกไงขวาซ้ายขวาตรงนี้บุกนี่ครับ แนะนำเลยครับ2ตัวนี้แนะนำให้เป็นแบบเป็นนักเตะที่สามารถยิงไกลได้ดีนั่นเองครับ มันจะโอเคนะครับ ส่วน skill นะครับ skill แนะนำเลยครับ ตัวกลางตัวนี้ skill เกมรับไม่พอนะครับ แนะนำให้มี skill ยิงไกลด้วยนะเห็นไหมครับ ผมใช้เจอราร์ดก็จะมี long range curler เอาไว้ปั่นโค้งครับ rising shot long range shooting เห็นไหมครับ skill ยิง first time shot ก็มี แล้วก็ให้มี through passing low pass weighted pass skill ยิงต้องมาเต็มครับ แล้วก็ให้มี skill แบบ fighting spirit นะครับกองกลางพวกนี้แนะนำเลยครับ เนี่ยสี่ตัวนี้ไม่ใช่แค่กลางรับนะครับ ต้องกลางรุกด้วย ให้มีone touch pass through passing heel trick เพื่อเอาไว้ ทำชิ่งบอลนะครับ two passing ก็คือสกิลแทงบอลด้วยจังหวะเดียวในแม่นยำนะครับ แล้วก็ one touch pass ก็คือ สกิลส่งบอลจังหวะเดียวในแม่นยำแล้วก็ heel trick ก็คือสกิลตอกส้นเผื่อเอาไว้ทำชิ่งนั่นเองโอเคนะครับสามสกิลนี้มีประโยชน์แน่นอน อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ถ้าใครขาดก็แนะนำให้มาเพิ่มเองนะครับ สองตัวนี้ผ่านไป ต่อไปมิดฟิลด์ตัวรุกครับ ตัวหนึ่งเราจะใช้สายโฮก็ได้ หรือตัวหนึ่งเราจะใช้สาย creative playmaker ก็ได้ ผมแนะนำนะ อันนี้ผมชอบนะ ผมจะเอานักเตะเท้าขวามาใส่ตัวนี้ครับนี่ครับ อย่างเช่นจูด นักเตะเท้าขวาครับ นี่ร่างโฮนะครับร่างนี้ห้ามขายนะโคตร bug นะครับ นี่ ผมจะเน้น finishing เป็นหลักครับ ยิงแรงเป็นหลักเลยครับเห็นไหมครับ stamina ต้องมาก่อนครับ ยิงแรงต้องยิงแรงครับ ยิงเข้ากรอบก็ต้องได้ครับ เพราะว่าให้มันหลากหลายนั่นเองครับ เราจะใช้แค่กองหน้ายิงไม่พอนะครับ ส่วนนักเตะเท้าซ้ายเราจะใช้สายโฮเท้าซ้ายก็ได้ หรือจะเป็นสายครีเอทีฟก็ได้นะครับ หรือจะได้เกมรุกเราก็ใช้สายโฮคู่ก็ได้แล้วแต่เรานั่นเองครับ แนะนำเลยถ้าใครจะเล่นพวกนี้นะ แนะนำให้เป็นนักเตะที่สามารถใช้สองเท้าได้ดีเห็นไหมครับ ของจูดwork first usage work first accuracy work foot accuracy เห็นไหมครับ เป็น very high ที่สำคัญครับ ฟอร์มของจูดเป็น unwavering ก็คือฟอร์มสูงสุด แล้วก็ injury resistance เป็น high อันนี้ไม่มีโอกาสหัวตกนะครับ หรือ 10 เกมอาจจะหัวตก 1 เกมประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้แนะนำเลย อันนี้ครับซินิกี้โอ้โคตร bug เลยนะครับ ต้องมีdouble touch long range curler dribbling shot skill ยิงต้องมาเต็มครับ long range shooting นะครับมี two passing one touch pass outside curler เอาไว้เปิดบอลนะครับ จะโอเคเลย โอเค ต่อไปกองหน้าตัวเป้านะครับ แนะนำให้เป็นสาย goal poacher บางคนถามว่าทำไมผมใช้ เอ็มบัปเป้ ร่างนี้ น้องเป้ร่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะ เป็น off style ก็จริง แต่ ถ้าเป็น off style แนะนำเลยครับ มาดูค่าพลังเกมรุกครับ เห็นไหมครับ attacking awareness ต้องดีนะครับ ถ้าอยากให้แบบมันวิ่งหาช่องได้ดีเห็นไหมครับ ผมใช้เป้ร่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ ดู finishing ร่างนี้ครับ 90 เลยนะครับ โอ้แม่เจ้า speed ครับ ดูสุดๆครับ เป้ร่างนี้ถ้าใครมีห้ามขายโดยเด็ดขาดนะครับ ก็ใช้สองเท้าได้3เต็ม4ก็โอเคนะครับ ส่วนตัว จะเอาร่างที่ ตัวที่ speed ดี balance ดีไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่โหม่งดีได้ตัวหนึ่งเผื่อเอาไว้โหม่งนั่นเองนะครับ นะครับ แนะนำให้เป็นสาย goal poacher นะเห็นไหมครับ ดูครับ ถ้าใครอยากจะได้กองหน้าที่ทำเกมรุกดีดูค่าพลัง attacking awareness ครับ 91 ตรงนี้ โอ้โห โคตรดีเลยครับ ball control dribbling tight possession อันนี้มีผลต่อการครองบอลนะครับ โอเคเลยนะครับ finishing มีผลต่อการยิงนะครับ ถ้าอยากให้กองหน้ายิงเข้ากรอบแนะนำ finishing เยอะๆ นั่นเอง โอเค speed ต้องมีครับ kicking power ต้องมีครับ jumping ต้องมีครับ balance อันนี้โอเคครับ อันนี้สายโหม่ง แล้วก็แนะนำกองหน้าแนะนำให้เป็นนักเตะที่สามารถใช้สองเท้าได้ดี เพราะอะไรครับ ถ้าใช้สองเท้าได้ดีมันจะยิงเท้าซ้ายเท้าขวาได้อย่างแม่นยำนะครับ ส่วน skill แนะนำนะครับ ต้องมี double touch ครับ heading ต้องมี heading ไม่พอต้องมี aerial superiority นะครับ แล้วก็ถ้าหาก นักเตะคนไหนที่ balance ไม่ค่อยดีแนะนำให้เพิ่ม sole control นะครับ เพื่อเอาไว้ control บอลมันจะติดเท้านั่นเองนะครับ แล้วก็แนะนำ one touch pass นะครับ เพื่อเอาไว้ส่งบอลแล้วก็heel trick เพื่อเอาไว้ทำชิ่งนะครับ แหม Acrobatic finishing first time shot through passing เพื่อเอาไว้แทงให้เพื่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็outside curler เพื่อเอาไว้ยิงปั่นซอยแบบไซก้อย หรือส่งไซก้อยนั่นเองนะครับ ก็จะโอเคเลย ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครจะลอก skill นะครับ skill สำคัญก็ sole control one touch pass aerial superiority อันนี้ห้ามขาดนะ ส่วน track back ก็ heel trick track back ก็ไม่ใส่ก็ได้ หรือใครจะใส่ heel trick ก็ได้นะครับ skill ตอกส้นมันจะตอกส้นได้แม่นยำนะครับ อันนี้จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางการจัดทีมในแผน 4-2-2 ผมแนะนำเลย อันนี้ผมเป็นความรู้สึกผมเองนะครับ ผม เล่นแผนของปารีสเข้าเมืองเอง ผมก็เลยมาแนะนำพวกเรา ที่จริงมันสัปดาห์นี้มันมี แผน 4-2-2 ตรงนี้มันมีอยู่ 4 ทีมนั่นเองนะครับ ก็แนะนำเลยก็คือทีมแรกก็เอสโมนาโกนะครับ รหัสแผน 174 เผื่อใครอยากจะเล่นนะครับ อันนี้ผมทำคลิปสอนไปแล้ว แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือแผนของปารีส นะครับ รหัสแผน 176 แล้วก็แผนของ ทีมในลีกโคลัมเบียนะครับ 2114 แล้วก็ทีมสุดท้าย ในลีกสหรัฐนะครับ ST ลออิส รหัสแผน 3118 ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นแผนนี้ผมแนะนำเซฟไว้เลยนะ ในวันพฤหัสนี้อาจจะ เป็นแผนแรกก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่หายก็ดีไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES mobile ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสัก 300 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ